สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าว ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้พลเอกอนุสันต์คุ้มอักษรผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีทอดกฐินหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่าบาก ตำบลทุ่งนารี อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง โดยมีพลตรีสราวุธจันทร์พุ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยขึ้นตรง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน ภายในงานมีบริการสแกนอุณหภูมิก่อนเข้างาน มีกิจกรรมชุดแพทย์เคลื่อนที่ทหาร ออกชุดให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และนอกจากนี้ภายในงานยังมีรถครัวสนาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดทำอาหารกล่อง และบริการน้ำดื่มกองทัพไทย มอบให้กับประชาชนที่มาร่วมงานอีกด้วย สนใจสามารถร่วมบุญผ่านธนาคารธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด สอง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ชื่อบัญชีวัดป่าบาก จบข่าว อับดุลการีหะสนิอ่าน